ผู้หญิงที่ จะมีเรื่องราวให้เธอติดตามทุกวัน
คุณพ่อคุณแม่ดูสกู๊ปวันนี้ให้ดีๆนะคะ แล้วคุณจะได้พาลูกของคุณไปค่ะ นี่เป็นพิพิธภัณฑ์ที่มีชีวิตค่ะ เป็นพิพิธภัณฑ์เกษตรเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ตั้งอยู่บนพื้นที่กว่า 300 ไร่ เราจะได้รู้จักเรื่องเกี่ยวกับเศรษฐกิจพอเพียง เราจะได้รู้จักพระอัจฉริยภาพของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่พระองค์ท่านทรงทำเพื่อคนไทยมาโดยตลอด พร้อมแล้วชมเลยค่ะ
ที่พิพิธภัณฑ์เกษตรเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวแห่งนี้ได้ปรับโฉมใหม่ในรอบ 17 ปี เพื่อให้ประสงค์นิกรชาวไทยได้ซาบซึ้งในพระอัจฉริยภาพ และได้เรียนรู้หลักการทรงงาน พร้อมทั้งปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงตามรอยเท้าพ่อ ผ่านเทคโนโลยีสมัยใหม่น่าสนใจทีเดียวค่ะ อย่างที่บริเวณชั้นหนึ่งเราจะได้ซาบซึ้งกับความรักอันยิ่งใหญ่ที่ในหลวงทรงมอบให้กับปวงชนชาวไทย กับโรงภาพยนตร์กษัตริย์เกษตร ที่จะมีการฉายการ์ตูนแอนิเมชัน3 มิติด้วยเทคนิคการฉายที่ทะลุจอแบบนี้ค่ะ พอออกมาจากโรงภาพยนตร์แฟรี่ก็ได้เห็นภาพแห่งความประทับใจของคนไทยทั้งประเทศ ที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เสด็จพระราชดำเนินไปทรงเยี่ยมพระสงฆ์นิกรทั่วทั้งแผ่นดินค่ะ พิพิธภัณฑ์นอกตัวอาคารก็มีค่ะ ที่นี่มีชื่อว่าเกษตรตามรอยพ่อ ที่มีการจัดแสดงเกษตรทฤษฎีใหม่ ที่สามารถนำไปพัฒนาต่อยอดและปรับใช้ได้ในชีวิตจริงค่ะ อย่างการบริหารจัดการบนพื้นที่1 ไร่ที่เครือข่ายเกษตรกร1 ไร่ 1 แสน มาถ่ายทอดความรู้และแลกเปลี่ยนประสบการณ์ให้ผู้สนใจได้รู้แจ้งเห็นจริง พี่มะยมคะทำไมถึงได้หันมาสนใจเรื่องของการเกษตรคะ
ก็คือว่าจริงๆแล้วอ่ะ ยมมีนาแต่ยมทำนาไม่เป็น
อืม ค่ะ
ก็คืออยากได้มาเรียนรู้ด้านการเกษตร
อืม
ที่ถูกวิธี
แล้วพอมาทำแล้วเราได้เรียนรู้อะไรบ้างคะพี่มะยม
ก็รู้ว่า นาแค่ไร่เดียวก็สามารถใช้ชีวิตอยู่ได้ทั้งครอบครัวไม่จำเป็นต้องใช้ที่เยอะ
อืม
อยู่อย่างพอเพียงอยู่พอเพียงจริงๆค่ะ
ได้ยินแค่ว่าเศรษฐกิจพอเพียงเศรษฐกิจพอเพียงเกษตรทฤษฎีใหม่นะเราไม่เคยรู้จักคนไทยอ่ะได้แต่พูดกันไม่เคยปฏิบัติเลยนะคะแต่ว่าพอได้มาศึกษาเรียนรู้ตรงนี้ปุ๊บนะ ภูมิใจมากค่ะโครงการ1 ไร่ 1 แสนนั่นนะคะ ก็คือใช้พื้นที่น้อยให้เกิดประโยชน์สูงสุดอะค่ะก็คือแบ่งพื้นที่ให้เป็น 30 30 30 10 แล้วก็ปลูกทุกอย่างที่กินกินทุกอย่างที่ปลูกค่ะก็จะเน้นข้าวแล้วก็พวกผักอะนะคะแล้วก็มีประมงและปศุสัตว์ด้วยอะค่ะ
อืมแล้วทำเป็นหมดเลยตอนนี้
ค่ะ ทำเป็นหมดเลยค่ะเมื่อก่อนเป็นช่างเสริมสวยไม่มีความรู้ในเรื่องเกษตรเลยค่ะภูมิใจมากคือเลี้ยงเป็ดอยู่รอดได้เลี้ยงหมูได้ตอนนี้หมูกำลังท้องแล้ว
สมกับเป็นพิพิธภัณฑ์ที่มีชีวิตจริงๆค่ะสำหรับที่นี่พิพิธภัณฑ์เกษตรเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวซึ่งถ้าใครอยากจะมาเรียนรู้เกษตรตามรอยพ่อตามวิถีแห่งความพอเพียงแล้วแล้วก็มากันได้นะคะในช่วงวันอังคารถึงวันอาทิตย์แต่วันนี้ค่ะแซรี่คงต้องขอตัวไปเรียนรู้เป็นเกษตรกรยุคใหม่กับพี่ใหม่และพี่ยงก่อนนะคะ
ไปกันได้นะคะ อยู่ที่ตรงข้ามโรงพยาบาลนวนครนั่นเองนะคะ ก็ไปไม่ยาก แล้วก็เขาจะมีงานเกษตรตามรอยพ่อวันที่ 5-8 ธันวาคมนี้ ซึ่งลูกของคุณลูกหลานของคุณจะได้ลองไปทำของจริงบนพื้นที่จริง
ค่ะ
อย่าลืมนะคะ บ้านเราคือบ้านเกษตรกรค่ะ เกษตรกรรมเป็นกระดูกสันหลังของชาตินั่นเอง
ค่ะ
ถึงแม้ว่าเรื่องเกี่ยวกับการอยู่กันอย่างพอเพียง จริง ๆ แล้วไม่จำเป็นว่าทุกคนจะต้องมาทำเกษตรกรรม แต่ไปดูเพื่อนำแนวคิดของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนำได้มาปรับใช้กับชีวิตประจำวันของพวกเรา
สนับสนุนโดย นิสสันนาวาร่า คูโบต้า
สวัสดีครับเกษตรทอนิวส์วันนี้พบกับผมยอดบารมีนะครับวันนี้ผมจะพาคุณผู้ชมไปที่พิพิธภัณฑ์เกษตรเฉลิมพระเกียรติจังหวัดปทุมธานีนี่เองครับซึ่งเป็นแหล่งในการรวบรวมพระอัจฉริยภาพของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่มีต่อวงการเกษตรกรรมของไทยนะครับแล้วก็ยังมีการรวบรวมองค์ความรู้ต่างๆในงานเกษตรตามรอยพ่อครับ
พื้นที่ปฏิบัติการเกษตรทฤษฎีใหม่ทั้ง 9 แปลงภายในพิพิธภัณฑ์เกษตรเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว จังหวัดปทุมธานี จะถูกเปิดเพียงปีละ1ครั้งในช่วงสัปดาห์วันพ่อแห่งชาติ ให้บุคคลทั่วไปได้เข้าชมและเรียนรู้วิธีการทำนา1ไร่ให้ได้100,000ผ่านวิทยากรที่ต่างก็ล้วนแล้วแต่เป็นเกษตรกรที่เดินตามรอยพ่อจนประสบความสำเร็จ และต้องการที่จะเผยแพร่แนวความคิดนี้สู่ผู้อื่น คุณเสถียรทองสวัสดิ์หนึ่งในวิทยากรบอกว่าปกติแล้วคนที่จะเข้าร่วมโครงการจะต้องมากินนอนอยู่ที่นี่ 5-9 เดือน แล้วแต่หลักสูตร ฝึกฝนปฏิบัติอย่างจริงจังในทุกขั้นตอนของการทำนา1ไร่ให้ได้100,000ปัจจุบันมีลูกศิษย์ที่ผ่านการอบรมมากกว่า 800 ราย ซึ่งถือว่านี่เป็นอีกหนึ่งจุดที่สามารถถ่ายทอดแนวความคิดเกษตรทฤษฎีใหม่ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้อย่างเห็นภาพชัดเจนที่สุด
เราทำเรื่องนี้มาตั้งแต่ปี 447 นะครับ ในการที่เราน้อมนำเอาหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของในหลวงเราไปประยุกต์ของเราก็คือในการบริหารจัดการพื้นที่ขนาดเล็กเพื่อใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุด ผมยกตัวอย่างง่ายๆ ถ้าท่านเลี้ยงปลานะครับ เลี้ยงมาก มันก็จะกินสร้อยกินแหวนลูกเมียท่านเองอันเนี้ยนะ แต่ถ้าท่านเลี้ยงมันจะเป็นเถ้าแก่มันก็กินโฉนด เพราะท่านไม่ได้พึ่งตัวเอง วันนี้ท่านลองนึกว่าชาวนาทุกคนมุ่งที่จะทำแต่นาอย่างเดียว มันจะมีโอกาสจนไหม มันรวยยากนะครับ จนอย่างเดียวนะครับ เพราะเรามุ่งที่จะผลิต ให้นายทุน เราไม่ได้มุ่งเพื่อ ในความเป็นอยู่ เพื่อความเป็นอยู่ที่ตัวเองอยู่
นอกจากนี้ภายในงานยังมีการแสดงนิทรรศการ แสดงพระอัจฉริยภาพและพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ตลอดระยะเวลาที่พระองค์ครองสิริราชสมบัติ ผ่านสื่อผสมและมัลติมีเดียอย่างบิ๊กบุ๊กภาพยนตร์แอนิเมชัน3มิติ ที่ทำให้ผู้เข้าชมซาบซึ้ง และเห็นความสำคัญของการมีชีวิตอยู่แบบพึ่งพาตนเองไม่เพียงเท่านี้ยังมีการเวิร์กช็อปให้ความรู้มากมาย ที่สามารถนำกลับไปทำได้เองที่บ้าน โดยปราชญ์ชาวบ้าน รวมทั้งการจำหน่ายสินค้าจากเกษตรกร
ก็คือในเรื่องของการถ่ายทอดแนวพระราชดำริหรือว่าแนวพระราชดำรัสต่างๆของในหลวงนี่ในรูปแบบที่เราการถ่ายทอดนี่เราก็อยากให้ได้เห็นของจริงและเอาไปใช้ได้นะแนวของพระองค์ท่านก็อย่างที่บอกคือทำยังไงที่จะให้คนสามารถที่จะพึ่งพาตัวเองได้มีความเป็นอยู่ที่ดีมีรายได้มีคุณภาพชีวิตที่ดีนะคะซึ่งถ้าหลักของพระองค์ท่านแล้วถ้ามาเรียนรู้กันจริงๆแล้วเอาไปประยุกต์ใช้นี่คิดว่าทุกอาชีพสามารถนำไปประยุกต์ใช้ได้นะที่จะให้การดำรงชีวิตของตัวเองนี่อยู่ดีกินดีและมีความสุขค่ะ
วันนี้ผมจะพาคุณผู้ชมไปที่งานเกษตรตามรอยพ่อนะครับ ซึ่งมีการรวบรวมความรู้เกี่ยวกับข้าวนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งข้าวพื้นเมือง 9 สายพันธุ์ครับ นอกจากว่าจะหายากแล้วนะครับ ยังมีคุณค่าทางอาหารสูงด้วยครับ
มหาวิทยาลัยหอการค้าไทยและสภาหอการค้าไทยได้ร่วมกันวิจัยเรื่องข้าวสุขภาพโดยนำข้าวสายพันธุ์พื้นเมือง 9 สายพันธุ์จากกลุ่มเกษตรกรที่ทำเรื่อง1ไร่1แสนของพิพิธภัณฑ์เกษตรเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวจังหวัดปทุมธานีซึ่งก็พบว่าข้าวแต่ละชนิดมีคุณสมบัติเฉพาะตัวและหากนำมาผสมกันตามสูตรก็จะได้ข้าวที่เป็นเสมือนธัญโอสถคือไม่ได้แต่เพียงกินเพื่อเป็นอาหารเท่านั้นแต่สรรพคุณจากข้าวเป็นเหมือนยาที่ช่วยบำรุงร่างกายและทำให้ห่างไกลจากโรค อย่างข้าวหอมนิลถือเป็นข้าวที่มีเส้นใยอาหารสูงมีซีลีเนียมและไนอาซินสูงที่สุดส่วนข้าวเล้าแตกและข้าวหอมมะลิ105นอกจากจะมีไนอาซินแล้วยังมีสังกะสีและวิตามินอีสูงอีกด้วยขณะที่ข้าวหอมอุบลจะให้ธาตุเหล็กสูงสุดส่วนข้าวหอมมะลิแดงจะเป็นข้าวที่ให้กากใยและพลังงานสูงที่สุดในบรรดาข้าว9สายพันธุ์ ขณะที่ข้าวหอมกัญญาก็เป็นข้าวที่ให้โปรตีนวิตามิน B1 วิตามิน E และไขมันสูง
ข้าวแต่ละสายพันธุ์ที่พี่น้องเขาปลูกนี่ มันมีคุณประโยชน์ยังไงในการที่เราบอกว่ามันเป็นธัญญโอสถ นะครับอย่างผมยกตัวอย่างอย่างข้าวสังหยดนะครับสังหยดนี่เป็นข้าวพื้นเมืองของภาคใต้นะครับแต่ว่าสามารถปลูกในเครือข่ายของเราสามารถปลูกได้หลายจังหวัดนะครับของภาคอีสานก็มีนครพนมอุบลศรีสะเกษ พวกนี้นะครับที่เอาข้าวสังหยดไปปลูกซึ่งข้าวสังหยดนี่เขาจะมีธาตุสังกะสี ที่สูงนะครับแล้วก็ให้พลังงานที่ต่ำนะครับเหมาะสำหรับพวกที่เป็น เขาเรียกอะไรไขข้อในเขาในอะไรไม่ดีนะครับข้าวเหนียวดำนะครับ ข้าวตัวนี้นะครับเป็นก็เป็นข้าวพื้นเมืองเหมือนกันนะครับ ตัวนี้จะมีโปรตีนสูงนะครับมีโปรตีนสูงแล้วก็มีปริมาณไขมันต่ำนะครับตัวนี้ ข้าวตัวนี้นะครับ ปลูกมากก็จะอยู่แถบนครพนมนะครับตัวนี้เหมาะสำหรับคนที่ ข้าวสินเหล็กครับ ข้าวสินเหล็กนี่จะเป็นข้าวที่ต้านเบาหวานนะครับตัวนี้เพราะว่ามีดัชนีน้ำตาลต่ำนะครับ ตัวนี้จะปลูกได้ทั้งนาปีนาปังนะครับข้าวตัวนี้นะครับข้อสังเกตของข้าวตัวนี้เราต้องดูที่ปลายข้าวนะครับ ปลายของเม็ดข้าวเขาจะมีจุดสีดำนะครับตัวนี้ นะครับจะมีจุดสีดำนะครับ
สำหรับใครที่สนใจจะเรียนรู้ถึงการผสมสูตรข้าวแต่ละชนิดเพื่อสุขภาพที่แตกต่างกัน สามารถไปดูได้ในนิทรรศการสุดยอดข้าว 9 สายพันธุ์ในงานเกษตรตามรอยพ่อพิพิธภัณฑ์เกษตรเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ 8 ธันวาคม
คุณผู้ชมนะครับที่มีเรื่องราวที่น่าสนใจอยากจะแบ่งปันหรือว่ามีปัญหาทางการเกษตรนะครับก็ส่งมาที่อยู่ที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอในขณะนี้และทางทีมงานจะคัดเลือกและก็หาคำตอบไปพร้อมๆกันนะครับวันนี้คลินิกเกษตรลาไปก่อนสวัสดีครับ
ค่ะก็น่าสนใจนะคะสำหรับพันธุ์ข้าวต่างๆ ถ้าเกิดว่านำมารวมกันนี่สามารถทำเป็นยาได้ ตอนนี้ถ้าเกิดว่าไปตามตลาดสินค้าเกษตรอตกอะไรพวกนี้ก็จะเห็นวางขายแล้วนะคะ
ค่ะสรรพคุณของข้าวนะคะมากมายจริงๆนะคะและนี่ก็คือทั้งหมดของ3เศรษฐกิจในเช้าวันนี้นะคะเราสองคนลาคุณผู้ชมไปก่อนแล้วค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ